ท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมไป เดินเที่ยวดูในงาน งานแพะท่านผู้ชมงานแพะที่หน้าเมืองกระบี่ น่าจะมีแกงแพะ หรือว่าเป็นขายของเบตเตอร์เลตต่างๆนะครับ ที่ริมทะเล ก็สถานที่จัดงานท่านผู้ชมก็จะ
ครับผม
มีอยู่ที่หน้าปูดำนะครับแล้วก็ที่เขาขนาบน้ำตรงนู้น
ทดสอบเสียง เอฟ ซี ก่อนนะ
ผู้คนมากมายเยอะแยะนะครับ ที่
อ๋อดูว่าพร้อมไหมใช่ไหมครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เดี๋ยวผมขอ test เสียงนิดนึงนะครับเผื่อเดี๋ยวนักร้องขึ้นมานะครับ
ประเภทเพลงลูกทุ่ง และเพลงลูกกรุงครับท่านผู้ชม
ไหนขอเสียงเอฟ ซี ของผู้สูงอายุที่ประกวดร้องเพลงหน่อยเร็ว โอ้โหแค่นี้นักร้องไม่ตื่นตัว
เมื่อกี้นับแล้วนะคะ
อืม
ประมวลผลเมื่อกี้จากข้างหลังได้สามพันค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีมากกว่านี้ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมนี่ งานวันแพะ
อ่าเมื่อกี้ผมพูดผิด
วิถีชุมชน
ขอเสียงสาวน้อยหนุ่มน้อยร้อยล้านหน่อยเร็ว
คนกระบี่ครั้งที่ห้าครับท่านผู้ชม
เออถ้าไม่ได้เลยออกผัดดีเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวให้พบกับประธานชุมชนนะครับมาพูดคุยประธาน
แล้วก็ ประธานชุมชนและนักร้องทุกคนว่า
งานวันแพะวิถีชุมชนคนกระบี่นะครับ
วันนี้ อย่าห่วง
ครั้งที่ห้า
ร้องเพลงจะเพราะ
จากเกษตรชนบท
หรือไม่เพราะไม่เป็นไร
สู่เมือง
ครับ เรามากัน
ตรงนี้ก็เป็นสินค้านะครับที่
ช่วงเช้า ที่
ออกจำหน่ายท่านผู้ชม
ภาคบ่าย คณะกรรมการศูนย์การผู้สูงอายุจะมีการประชุม
ค้าที่
ทุกเรื่อง ทุกเดือน
สามารถที่จะ จับจ่าย
ตั้งแต่ตั้งศูนย์มา
นะครับ
นะครับเราประชุมทุกครั้ง
เป็น
คณะกรรมการประชุม
ขนมต่างๆนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เพราะว่าเราจะเป็นกรรมการที่เขาจะดู
เป็นขนม
ว่า มีองค์กรเป็นกระบวนการ
ขนม ขนมหาโป้งท่านผู้ชม
ก็ต้องการ
ตรงนี้ก็มี
ก็ฝากทุกท่าน
ที่นวดนะครับ
ก็ยังเรียนทุกท่าน
ใบข้าวนวดไทย
เพื่อทำ
ท่านผู้ชม
อาชีพในการ
ท่านผู้ชมท่านใดเมื่อยก็มีที่นวดก็อยู่
คนที่ว่า
อยู่ริมทะเลนะครับนี่
ที่ผมไม่ได้
ทะเลอันดามันหน้าเมืองกระบี่
ตอนนี้อย่างนะครับ
อ๋อ
ที่ท่านเลยได้
ได้กว่าไหมตรงนั้น
ลูก
เดินดูสินค้าแพะยัดไส้พริกนะครับที่เอามาจากอ่าวลึก ท่านผู้ชมเคยรับประทานนะครับ
เรียกว่า
อันนี้ข้าวเม่า
เข้าใน
ข้าวเม่านี่ถือว่า
รุ่นมูล
เป็นข้าวเม่าป้าแตน นะครับนี่ก็เป็น สินค้าทางการเกษตรท่านผู้ชมที่ ออกมาจำหน่ายในงานวันแพะท่านผู้ชม ก็ถือว่ามีของกินที่หลากหลายเลยทีเดียว ตำข้าวเม่านะท่านผู้ชมนี่
วันนี้ผู้ว่าประสบการณ์ที่สามารถ แต่ว่าสละสิทธิ์
ไส้กรอกท่านผู้ชม
Spicy not spicy
ตรงนี้เป็น
เป็นไส้กรอกอีสานหมูล้วนค่ะ
ไส้กรอก ไส้กรอกอีสานนะครับ
อันนี้เป็นไส้อั่วหมูทรงเครื่องค่ะจะออกเผ็ดๆอันนี้แหนมหมูเปรี้ยวน้อยไส้กรอกหมูล้วนเปรี้ยวน้อยไส้กรอกหมูเส้นเปรี้ยวค่ะ ไม้ละยี่สิบบาททุกอย่างเลยจ้า ผักฟรีด้วยนะคะ ผักเองต้องกินเองได้เลยนะคะ
ท่านผู้ชมดูแล้ว
ทางเรามีผักบุฟเฟ่ต์ด้วยนะคะ
มีผักแถมผักด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าซื้อ นี่มีผัก ให้รับประทานกันหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับสำหรับงาน วันแพะ ที่กระบี่นะครับ
พอพอเซตอินไซด์
ตรงนี้เป็น ขนม ผมเองก็ เรียกไม่ค่อยถูกอะท่านผู้ชมว่าเป็นขนมอะไรบ้างเพราะว่ารุ่นใหม่ๆนี้ก็จะมีขนมที่ หลากหลายมากมาย อันนี้สเต็ก ท่านผู้ชม สเต็กเนื้อเสือร้องไห้ท่านผู้ชมนี่ ย่าง เป็นสเต็กเนื้อครับ อันนี้เป็นข้าวหลามครับท่านผู้ชมนี่ที่จัดแสดงที่ วันแพะท่านผู้ชมก็มีอาหาร ที่น่ารับประทานที่หลากหลายครับ เป็นหมี่ผัด ขนมบาง บางอย่างผมเองก็ อันนี้สามถุง หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็บางอย่างผมก็ เรียกไม่ถูกนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นผ่านๆตาบ้าง ตรงนู้นเป็นเขาขนาบน้ำท่านผู้ชมนี่ หน้าเมืองกระบี่ เพราะว่างานนี้ตั้งอยู่หน้าเมืองกระบี่วันแพะท่านผู้ชม ก็มีรายการพิเศษวันนี้ก็คือ ข้าวมันไก่ครับท่านผู้ชมนี่ ข้าวมันไก่นี่เคย ผมเองก็เคย กินนะครับถือว่ารสชาติ อร่อยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ที่สุขภาพ เพราะว่าผู้สูงอายุถ้ากินมันๆมากอะไรก็ ท่านผู้ชมก็ลำบากนิดนึง อันนี้ไก่ทอดนะครับไก่ทอด นี่ครับเป็นหมูทอดนะครับที่ใส่เมล็ดงา ดูแล้วน่ารับประทานนะครับถ้าฟันดีๆนี่คืองาน วันแพะนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นลำไย นะครับ หวานหวาน นี่เป็นขนมท่านผู้ชมเป็นขนมที่ น่ารับประทานนะครับแต่ก็ กระจุมกระจิมดีนะครับนี่ เหมาะ เหมาะสำหรับ เด็กๆวัยรุ่นนะครับ ไม่มีหมูนี่คืออิสลามทานได้นะครับนี่ ก็เป็นขนมที่ น่ารับประทานเลยทีเดียวในวัน วันแพะท่านผู้ชม อันนี้เป็น ข้าวเกรียบสาหร่ายท่านผู้ชมนี่ข้าวเกรียบสาหร่าย ข้าวเกรียบมันม่วง มันม่วง ข้าวเกรียบเห็ดหอมท่านผู้ชมนี่ ข้าวเกรียบเห็ดหอม โอ้มีของที่หลากหลายที่สามารถที่จะ หาซื้อไปรับประทานกันได้นะครับ แหนมครับท่านผู้ชมแหนม
ครับพี่ลองชิมได้นะครับมีให้ชิมนะพี่ แคบหมูแหนมสดจ้าลองได้ครับ
แหนมครับท่านผู้ชมนี่แหนมแหนม
แหนมครับแหนมหมูครับ
แหนมหมู
ครับแหนมหมูทานสดได้เลยครับ
ตรงนี้เป็นแมลงนะครับนี่มันเป็นแมลงอะไรเป็น โครงใหญ่ คือจิ้งหรีดอะท่านผู้ชม จิ้งหรีดจิ้งหรีดไข่ ท่านผู้ชมมาเห็นปั๊บเดียวก็คงจะรู้นะครับว่าเป็นอของมันของทอดอันนี้ด้วง ด้วงด้วงด้วง ตรงนี้เป็นตั๊กแตนนะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ขนมหวานน่ารับประทานนะครับเนี่ยก็มีทั้งเผือกมีทั้งถั่ว เป็นถาด โอ้วันนี้หวานเจี๊ยบเลยท่านผู้ชมเนี่ย กระเพาะปลาครับท่านผู้ชม กระเพาะกระเพาะปลา ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ครับ ไทยผัดไทย โอ้อันนี้ก็เป็น ลูกชิ้น โอ้นี่เยอะแยะมากมายนะครับนี่เป็นของที่มีสุขภาพทั้งนั้นเลยนะครับนี่ รับประทานแล้วมีสุขภาพเป็นสาหร่ายเป็นปลานะครับ อืม ร้อนๆเลยครับนี่ ที่ยาวไปถึงนู่นเลยท่านผู้ชม ยาวประมาณ เป็นกิโลท่านผู้ชม ความยาวแต่ว่าส่วนมากจะเป็นสินค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสั่งหมูไหมคะพี่
อันนี้ของหวานทั้งนั้นเลยนะเมนูใหม่
อ่าใช่ค่ะสั่งหมูค่ะ
ครับ
สามไม้ห้าสิบ
ครับน่าอร่อยนะครับ
อร่อยค่ะพี่ต้องซื้อจากไหน
แต่ว่าแต่ว่าผมเองเป็นเบาหวาน <laughs> แต่กินได้นิดหน่อย
ค่ะลองกินไหมคะ
ครับครับ อันนี้เป็น ขนมตัวตัด อะไรแบบนี้ ที่ทำแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆเหมือนที่ จังหวัดพังงา ครับก็มีกับข้าวที่หลากหลายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้า อยู่ทางด้านนู้นก็เป็น จำหน่ายสินค้าเรื่องเสื้อผ้าเรื่อง เบตเตอร์เลตเรื่องการใช้ กางเกงเข็มขัดรองเท้านะครับก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ ใกล้มืดใกล้ค่ำแล้วนะครับ อืมเขาขนาบน้ำ ตอนนี้น้ำทะเลลงท่านผู้ชมลง แล้วก็ทางด้านนู้นก็จะเห็น ป่าโกงกาง ก็เห็นหาดทรายขาวๆนะครับนี่หน้าหน้าหน้าเมืองกระบี่นะครับนี่ทะเลอันดามัน นี่เรือวิ่งผ่านนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ที่เห็นนี่ก็จะเห็นเรือนะครับเห็นเรือร้านอาหารต่างๆตรงนี้ยาวไปถึงที่ไฟหมุนอยู่ตรงนี้ ก็เป็นพวกเสื้อผ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็น ท่านผู้ชมเป็นเสื้อผ้านะครับ ขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าอาภรณ์นี่ ท่านผู้ชม มีหลากหลายให้เลือกนะครับสวยๆงามๆในงาน ในงานวันแพะกางเกงขาสั้นก็มีนะครับ ก็มีออกแบบมาที่หลากหลาย
และไอ้สองคนนู้นน่ะไอ้ด้ากับไอ้เฟิร์นอ่ะ
สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดลง ทะเลอันดามันนะครับนี่หน้าเมืองกระบี่ น้ำลดลงครับลดลงมากนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้า ยาวไปถึงนู้น สินค้าก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็เป็นทางเดินนะครับท่านผู้ชมเป็นทางเดินที่อยู่ อยู่ริมทะเลนะครับ อยู่ริมทะเล อันดามันท่านผู้ชมอยู่หน้าเมืองกระบี่ พอหันมองไปทางโน้นด้านนู้นก็จะเห็น เขาขนาบน้ำ ประมาณนี้ ตอนที่ทางเดินนี้ก็จะมีทั้ง ด้านขวา มีทั้งด้านขวานะครับแล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นสินค้าทั้งหมดเลยครับ ก็เป็น ของที่ รับประทานยามว่างนะครับหรือว่าแทนข้าวก็มี
เอาแฟน
นี่ท่านผู้ชมเนี่ยก็มี หน้าตาน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะครับที่เป็น โรตีสายไหมนะครับจากอยุธยา ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น นี่อันนี้มีทุกภาคนะท่านผู้ชมเนี่ย ที่เขาทำกันอย่างนี้นะครับ เขาเรียกลูกอะไรแล้วนะ อ่าเกาลัดเกาลัดครับท่านผู้ชม ที่ผมก็เคยกินแต่ว่า
ร้อนเลยครับ
ลืมชื่อนะครับนี่ก็วิธีกรรมการทำก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ทั่ว ทุกภาคท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นข้าวหลาม ที่มาจำหน่าย งานวันแพะท่านผู้ชม บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับ เขาขนาบน้ำทะเลเมืองกระบี่ทะเลอันดามัน แหล่งถ่านหินที่น้อยเก่าเขาตะงานลำธารสวยรวยเกาะ เพาะปลูกปาล์มงามหาดทรายใต้ทะเลสวยสดครับมรกตอันดามัน ท่านผู้ชมนี่ประมาณนี้นะครับ โอ้เห็นแล้วหิวเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นแล้วหิวเลยทีเดียว